สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเพื่อนๆเนาะฟาดวันนี้วันนี้เราก็มาลุ้นกับ อ่ายูรินะคะยูริโตเกียวมิวสิกนะ ทุกคนอันน้องยูริวันนี้แล้วเขาไปขึ้นอันอัน อันเวทีนะคะเวน เวทีอวอร์ดนะคะทุกคน วันนี้ก็ไปขึ้นที่คมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ทุกคน ลุ้นนะคะลุ้นให้น้องได้หรือไม่นะคะแต่ว่ามีข่าวกระแสแว่วๆเขาบอกว่าไลอันจะได้นะเพราะว่าแม่ยกไลอันเยอะมากแล้วก็ทุ่มทุ่มเงิน อันก้อนสุดท้ายน่ะ หลักแสนนะคะเออเพราะว่าการการที่จะได้รางวัลตัวนี้นะพี่น้องโหวตกันมานานมากนะเริ่มเริ่มมาตั้งแต่ ตั้งนานมากแล้วพี่น้องโอ้ยจนเงินน่ะหมดไปเป็นแถบๆนะ เออเงินน่ะหมดกันไปเป็นแถบๆเลยนะ <laughs> พี่น้องส่วนอันอัน อันของ น้องคอปเตอร์น่ะ บ่ผ่านเด้อพี่น้องบ่บ่ได้เข้าไปเดินพรมแดนนะ บ่ได้เข้าไปเดินพรมแดนนะเพราะว่าเขาเอาตั้งแต่หนึ่งสองสามสามคนนะที่มีสิทธิ์เข้าไปเดินนะ และก็วันนี้เขาบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้มางานนี้เนื่องจากติดภารกิจนะคะ เพื่อนๆเนาะโอ้เราก็มารอดูนะคะว่า ใครจะได้หนึ่งสองสามนะคะสามคนนี่แหละพี่น้องเออสามคนนี่แหละใครจะได้นะ ถึงไผไผได้ก็ดีใจนำนะเพราะว่า ไรอันนี่เขาเสียงดีจริงนะอืมเขาเสียงดีเสียงดีเสียงดีจริงนะเออเสียงดีมากนะเสียงดีถึงเสียงดีมากนะทุกคนเออแล้วก็ก็ลุ้นอยู่อยากให้ยูริได้นั่นแหละแต่ว่าน้องยูริเนี่ยก็ประสบการณ์ปีแรกก็ได้ถึงขั้นนี้ก็สุดยอดแล้วนะ เออ ใช่ไหมไลอันนี่เขาก็มาหลายปีแล้วนะแล้วก็อุ๋งอิงก็หลายปีแล้วเนาะอืมก็สมควรนะ ก็สมควรได้แหละเออเราก็ให้กำลังใจ อ่า ทุกคนนะเออโตเกียวมิวสิกนะเราก็อยากให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนแรกเพิ่นก็จะมาแหละเออจะมางานนี้ด้วยทีนี้ก็ติดภารกิจที่จะ ซ้อมใหญ่นะคะซ้อมใหญ่เวทีชีวิตวันที่สิบห้านี้นะคะซึ่งพรุ่งนี้นะ จะต้องคุมซ้อมใหญ่ นะคะก็เลยไม่ได้มาก็มีแม่แซมนะคะแม่แซมป๊อกกี้นะ แล้วก็คนขับรถแค่นั้นแหละที่มาแล้วก็บอสเฟมนะคะที่มา ในงานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะสาขาลูกทุ่งนะคะ ทุกคนให้กำลังใจและก็ลุ้นนะคะ ในเรื่อง ราวต่างๆนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นางนี่ปังปุริเย่อยู่แล้วนะคะเออ การที่ คล้ายๆหลายๆคนนี่อยากเข้ามาอยู่มากนะโตเกียวมิวสิกนะแต่ไม่ใช่ว่า จะได้เข้ามาอยู่ง่ายๆนะทุกคนเนาะเออเมื่อเมื่อใดที่คุณได้เข้ามาอยู่แล้วนะคุณจงรักษาความดีตรงจุดนี้นะเออกับการที่อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ นางทำให้ทุกคนมีอนาคต นะคะและก็ รายได้นะคะ